นี่ฮะแล้วนี่ฮะตอนนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม MR CATTY TV คนเดิมนะ เรากลับกันมาอยู่ในเกม Anime Adventure อีกแล้วนะครับ เฮ้ย โจโจ้ มีการ์ตูนจากเรื่องโจโจ้ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 300นะครับ อันนี้ก็ตัวละครทั้งหมดที่ผมไปสุ่มมาเนาะข้างล่างนี่นะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วผมไปสุ่มได้ โกคูแบล็กมานะ เดี๋ยวเรามาสุ่มดีกว่า เรามี 300ไหนดูซิมีอยู่ 300ไหนมาดูซิเราจะได้ตัวอะไรเงี้ย ก็เพิ่งพูดอยู่ว่า มันไม่ค่อยดีแรอะ แรมันไม่ค่อยดี อ๋อเดกุ ไม่ใช่เดกุ มันชื่ออะไรนะไออัตลักษณ์ระเบิด นะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย โอเค เกลือ เดี๋ยวเราจะอัพเป็นเซนิสึนะครับ เพราะว่าเซนิสึค่อนข้างโหดนะ ค่อนข้างโหด เวล3ก็เลยทีเดียว มาเดี๋ยวเรา ไป เอ้ย อันนี้มันตัวจาก Sword Art Online ปะ ไอตัวแอดมินอะไอตัวแอดมิน ไอตัวนี้ตัวแอดมิน ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิด ที่มันจะรู้ เขาเรียกว่าอะไร ท่าทางของการโจมตีของศัตรูอะไอตัวขี้โกง โอเค โอเคครับ มาเรามาอยู่ในเกมแล้ว กด yes ไปเลย ตัวที่เราต้องซื้อ นั่นก็คือ ทานจิโร่นะครับ เซนิสึนี่อย่าเพิ่งซื้อ ไหวปะวะ 15 ฮิตทีหนึ่งตาย หุย หุยแย่ โอเคถึง ไม่เป็นไรครับ เอาเซนิสึมา ค่อนข้างที่จะฟันแรงนะครับ คือช่วงหลังๆคือทันจิโร่นี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ถ้า เซนิสึมาเนาะ ก็เอาตัวนี้มาเลย โอ้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ <coughs> โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะเอาเป็นของโตเกียวเกิน นะครับ เอามา ช่วยตี นะครับ ตัวหลักๆก็จะเป็นเซนิสึแล้วก็ไอตัว <laughs> คาซากินะครับ แล้วก็โกคูแบล็กนะครับ ทันจิโร่นี่แทบจะไม่ได้ค่อยได้ใช้เลย เดี๋ยวผมก็จะอัพเป็น เอาเซนิสึมา ช่วยฟันหน่อย อัพหน่อย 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 อ่ะ อัพหน่อย อัพหน่อยโอเค โอ้ เอ้าอัพผิดตัวโถไม่เป็นไร มาครับ <coughs> เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ออกจากบ้าน แต่มีทันจิโร่แต่มีเซนิสึติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ให้มันแบบ คอยช่วยหน่อย โอเค ตอนนี้มันก็จะเป็นท่าแบบกระโดดแทงนะครับ กระโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับ แล้วก็ทุบลงมาเนาะ ถ้าเป็นวงแบบนี้จะเป็นท่าแบบกระโดด เป็นท่ายิงไกลๆเหมือน นี่โอ้สุดเท่ อุ้ยมาแล้วครับ mini boss นี่มันจะเป็นท่าโจมตีไกลนะครับ โอเค มี 2,000 แล้ว ผมขออัพตัวกลางก่อน ตัวกลางผมไม่ได้อัพเนาะ อุ้ย ฟันพร้อมกันด้วย 2 ตัวนี้ เรียกได้ว่าเท่ อันนี้ 3,000 3,000 อ๋อ โอเค 3,000 อันนี้ 2,000 เนาะ อัพทันจิโร่ เพราะว่าผมเอาตัวตีไกล2ตัวเลยดีกว่า โอเค แต่ตัวตีไกลผมไม่ค่อยอัพอยู่แล้ว มันเป็นระดับ Legendary เลยนะ เลยแบบไม่อยากอัพนะ ผมจะไม่ค่อย skip แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวละครตัวเองสักเท่าไหร่ โอเค พอได้มาแล้วตอนนี้เราจะ อัพ เอานี่มาดีกว่า ดีกว่าทันจิโร่นะครับ โอเค เห็นไหมเซนิสึ ชิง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 อยู่นะฮะ นี่นะครับ คือเรียกได้ว่าคุมกำเนิดเรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้คุมกำเนิดเรียบร้อยนะ ไม่ skip แล้วกัน กลัวสู้ไม่ไหว ให้มันฆ่าไปทีละตัวดีกว่า มันก็จะช้าหน่อยนะทุกคน โอเค ต่อไปอันนี้ 1,700 โอเค เป็นท่า ชนพร้อมกันแล้วต่อไปเป็น3นะครับ 9 ผมต้องได้ 9,000 เลยนะ อัพได้3ตัวแต่ไม่เป็นไรอะ โห ตัววิ่งครับ ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ไหวอยู่ ก็อัพเลยครับ ตัวไกล เผื่อมีตัวหลุดมาเนาะ ท่าฟันก็จะเป็นท่าตัว X นะฮะ หรือเปล่า นี่เป็นตัว X นะครับ เป็นขึ้นสายฟ้าตัว X นี่พลังโจมตี 46 เลยนะ ถือว่าแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปอัพอันนี้ 4,000 เลยนะ ขั้นต่อไปแต่ผมเอาเป็น โตเกียวกูลงมา โอเค เอามายัดบอสนะครับ เอามากระโดดแทง เฮ้ย ก็เอาเป็นตัวไกลอัพไปแล้วนะก็เอาเป็นตัวระยะกลาง มันจะได้ แรง เรียกได้ว่า ปิดผนึก ซากอสูรไปที่เรียบร้อย ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินอ่ะผมกดให้อีก จุดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินนะเปล่าดราก้อนบอลผมแทบจะไม่ได้อัพเลยนะ 1,200กับ 1,700อ่ะ 1,200อัพหน่อยอัพหน่อย เรียกได้ว่า ข้างล่างก็สู้กันอย่างเมามันนะข้างล่าง ตอนนี้ skill ระเบิด เต็มไปหมด โอ้โห โอเคครับได้มา 3,000 ก็อัพไปเลยครับ3ตัว โอ้โหปาดพร้อมกัน3คนช็อตนี้ สวยมาก โอ้โหคือสายฟ้าถูกครับทุกคน ฮึบ เก็บตังค์อัพโตเกียวกูเดี๋ยว นะครับ แทงไป69นะครับ คือน่าจะ โหดตอนนี้โหดตอนนี้โหดตอนนี้โหดมาก เต็ม 5,000 เลยนะผมอยากเห็นท่าเต็ม ไม่รู้ว่า 5,000 นี่คือท่าสุดท้ายหรือเปล่าแต่อยากได้นะอยากใช้อยากอัพอยู่อันนี้ก็ยังไม่เคยอัพถึงแบบ 5,000 สักทีนะ โหยาระเบิดมาแบบมาไวไปไว ไม่กล้า skip ครับกลัวสู้ไม่ไหว โหเลือด1,000เลยอ่ะ ไหวปะ ไหวอยู่แล้ว โอเคเหลืออีกขั้นหนึ่งครับ ถ้าบอสมานี่คือ โอ้โห อดครับอด เฮ้ยเป็นเหมือน mini boss ตายไวมาก เฮ้ยมาแล้วอ่ะ แม็กซ์อ้าว ไม่ได้ใช้ โอเค คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ดูเยอะแยะนะครับ เป็นแบบว่าประมาณว่าอัปเดตเซต ฮีโร่ที่ผมมีนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างในตอนนี้เนาะโอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ <laughs> ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ Mr. Catty TV กันด้วยนะ ก็ฝากถึงคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามทางมุมบนขวามือ ไม่ถึงมุมบนหน้ากลางๆจอขวามือนะครับผมเป็นปุ่มให้เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่าเพื่อนๆจะกดติดตามหรือเปล่า ก็ถ้าใครชอบก็ใครชื่นชอบผมอยากเห็นผมพัฒนาไปมากกว่านี้ ก็ติดตามไว้ไม่เสียหายไม่เสียตังค์นะครับ แล้วก็ใครอยากดูคลิปล่าสุดนะครับผมจะทิ้งไม่ได้ทิ้งดิผมจะขึ้นไว้ด้านซ้ายมือนะครับก็จะขึ้นพร้อมๆกับปุ่มติดตามเลยนะครับผมปีนี้เราจะไปถึง 1,000 sub ด้วยกันนะ ถ้าถึง 1,000 sub ผมจะเปิดห้องคอมให้ดูแล้วกันนะ ถ้าถึงนะ โอเค ขอบคุณมากที่มารับชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ส่งเข้ามาทุกๆยอดวิวของทุกคนคือกำลังใจของผมนะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ของทุกคนคือกำลังใจของผมเช่นเดียวกัน โอเค แคตตี้ทีวีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ